ในรุ่งอรุณแห่งยุคสมัยโบราณ แสงทองนวลของพระอาทิตย์ไหลเลียยอดเขาอันเงียบสงบ แห่งป่าทิพย์ซึ่งเป็นที่ตั้งของมหาอารามวิหารศักดิ์สิทธิ์ เสียงระฆังวัดและควันธูปหอมฉุยลอยฟุ้งรอบล้อม ด้วยเสียงธรรมจักรหมุนวน คล้ายกระซิบแห่งความรู้แจ้ง เจ้าชายสิทธัตถะในร่างของพระโพธิสัตว์อันงดงาม ทรงนั่งสมาธิอยู่ใต้ร่มโพธิ์ใหญ่ ใจท่านสงบนิ่งดุจผืนธาราแห่งปัญญา ท่ามกลางบรรยากาศเต็มไปด้วยพลังศักดิ์สิทธิ์และพระรัศมีของสัมมาสัมโพธิญาณที่ใกล้เข้ามา ในยุคนั้น พระธรรมคำสอนของพระโพธิสัตว์ถูกคุกคามอย่างหนักจากปีศาจโบราณแห่งความมืดมิด ซึ่งประทุษร้ายต่อสันติสุขของเหล่ามนุษย์ และเทพผู้รักษาศรัทธา ด้วยพลังมารร้ายที่พยายามบั่นทอนความเชื่อมั่นในธรรม เรื่อยลมปราณแห่งโลก ดังสะท้อนชะตากรรมที่มีชีวิตชีวา ในหัวใจของเจ้าชายผู้ทรงเปี่ยมด้วยเมตตาและสติปัญญาลึกซึ้ง ท่านรู้ว่าการปกป้องพระธรรมมิใช่เพียงเรื่องของกาย แต่เป็นการต่อสู้ทางจิตวิญญาณที่ยิ่งใหญ่และละเอียดลึก ณใจกลางป่าศักดิ์สิทธิ์ อันเป็นสถานที่ประดิษฐานสถูปบรรจุพระไตรปิฎกโบราณ ปรากฏพญานาคเจ้าแห่งแม่น้ำศักดิ์สิทธิ์ผู้ทรงอำนาจ ทรงทดสอบเจ้าชายด้วยปัญหาอันลี้ลับท้าทายทั้งปัญญาและหัวใจ ทะเลอันกว้างใหญ่แห่งความไม่ประมาทและกิเลสสุมหัวในจิตใจ ถูกสะท้อนผ่านน้ำตาแห่งพญานาคนั้น เจ้าชายสิทธัตถะไม่หวาดหวั่นกลับแผ่พลังแห่งเมตตาปราณี และสติปัญญาอันแหลมคม พร้อมด้วยบุคลิกอ่อนโยนแต่มั่นคง ท่านไตร่ตรองถึงสัจธรรมของทุกข์และการดับทุกข์ผ่านสติปัฏฐานและมรรคแปดซึ่งทรงศึกษามาตั้งแต่ชาติปางก่อน ในแต่ละการทดสอบ พญานาคไม่เพียงแต่ต้องการเห็นความกล้าหาญเท่านั้น หากแต่ยังทดสอบถึงความสามารถในการปลดปล่อยจากอวิชชา และความยึดมั่นในรูปธรรม เจ้าชายสิทธัตถะใช้จิตวิญญาณแห่งการสังวรสูงสุด จับจ้องลมหายใจและความว่างเปล่าภายใน สอดคล้องกับธรรมะของปฏิจจสมุปบาทที่รักและเมตตาต่อสรรพชีวิตอย่างไม่มีเงื่อนไข การประสานพลังแห่งสติและเมตตานี้ ขจัดกำแพงแห่งความกลัวและกิเลสในชั้นลึกที่สุดของจิตใจ ท่านแสดงให้เห็นว่าความเข้มแข็งสูงสุดมิใช่อยู่ที่การต่อสู้ด้วยอาวุธ หากเป็นการสงบจิตในกลางพายุแห่งกิเลสและปัญหา มวลหมู่ปีศาจโบราณพยายามก่อกวนด้วยมายาอันลึกลับ และวิชามารดลบันดาลให้ทัศนะของความมืดครอบคลุมทุกทิศ ท่ามกลางความทุกข์ระทมและความหวาดหวั่น เจ้าชายสิทธัตถะทรงประทับจิตลงสู่อวิชชา ภาวนาท่ามกลางพลังจิตอย่างรู้ ทำให้คลื่นแห่งปัญญาและกรุณาพัดผ่าผืนแผ่นดิน ส่งผลให้บรรดาผู้ศรัทธาได้รับพลังแห่งการยึดมั่นในพระธรรม ท่านเปล่งประกายแห่งสัมมาสัมโพธิญาณราวกับลมหนาวที่โบกสะบัดเกลียบดอกบัวในยามรุ่งสาง อุปสรรคทั้งปวง เปรียบเสมือนเมฆหมอก ถูกลมสติปัฏฐานพัดพา ชัยชนะในครั้งนี้ไม่ใช่แค่บนสนามรบแห่งโลกียะ หากคือการเกิดใหม่ของจิตวิญญาณที่หลุดพ้นจากเพลิงกิเลส เรื่องราวของเจ้าชายสิทธัตถะในอดีตชาตินี้ เป็นบทเรียนศักดิ์สิทธิ์ที่สอดประสานความลึกลับของปาฏิหาริย์เข้ากับหลักธรรมคำสอนในพระพุทธศาสนา การแสดงออกของเมตตาปราณีและปัญญา ความอดทนในท่ามกลางการทดสอบ สะท้อนถึงองค์ประกอบของอริยสัจสี่และมรรคแปดที่ประดุจเป็นเข็มทิศนำทางในความมืดมิด จุดจบแห่งการทดสอบนี้มิใช่เพียงชัยชนะเหนือปีศาจโบราณ หากเป็นการตระหนักถึงสัจธรรมอันสูงสุด แห่งอนิจจัง ทุกขัง อนัตตา และปัจเจกธรรม ทั้งยังเป็นพลังแห่งการกลับชาติมาเกิดใหม่ ในฐานะพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โปรดประทานพระธรรมสมบัติสืบต่อไปยังโลกนี้ เพื่อความสงบสุขของสรรพชีวิตทั้งปวง ในบรรยากาศพระอาทิตย์ลับขอบฟ้า ความคลุมเคลียของเวลาผสานเข้ากับความนิรันดร์แห่งธรรมะ เรื่องราวของเจ้าชายสิทธัตถะในอดีตชาติ จึงเป็นแสงสว่างในโลกที่อาจพร่ามัวของกิเลสและความมืด ที่นำพาทุกดวงจิต เรียนรู้ความรัก ไม่ยึดมั่น และแจ้งความจริงอันไพศาลในพระพุทธศาสนา โดยเรื่องเล่านี้ชวนให้เกิดการใคร่ครวญอย่างลึกซึ้งถึงศักยภาพของจิตวิญญาณมนุษย์ และการผนึกกำลังของปัญญาและเมตตา ที่จะนำพาให้พ้นทุกข์และก้าวสู่ความเป็นอิสระอันแท้จริงอย่างสง่างาม